มีเรียมแฟนของพีเคปิยวัฒน์ได้ออกมาแฉว่าวันที่เลิกกันฝ่ายชายเนี่ยเหลือเงินติดตัวอยู่แค่ ห้าพัน กว่าบาท แล้วเงินในบัญชีกว่า สิบ ล้านก็หายไปนั่นเองค่ะ แถมเท่านั้นยังไม่พอ ทางด้านสาวมีเรียมเนี่ยก็ยังได้ออกมาตอบคอมเมนต์ที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีดังกล่าวนั่นเองค่ะ
ออกมาแฉหลักฐานแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ จนหลายคนเนี่ยโยงไปพาดพิงถึงใคร ไม่ได้นอกจากโยเกิร์ตอดีตภรรยาของพีเคปิยวัฒน์นั่นเองค่ะ โดยมีแฟนสาวคนใหม่อย่างมีเรียมแฟนใหม่ของพีเคได้ออกมาเคลื่อนไหวปกป้องหนุ่มพีเคที่โดนถูกถล่มอยู่ฝ่ายเดียว หลังมีประเด็นไม่จ่ายเงินโยเกิร์ตทั้งที่ตอนแรกมีกระแสว่าไปปรึกษาทนายดังเซ็นยกสมบัติยกบ้านจ่ายดูแลเมียเก่ารายเดือนเดือนละแสน โดยมีเรียมหลังจากที่เปิดหลักฐานที่ไปตรวจสอบบัญชีแล้วพบว่า สอง ปีเงินบริษัทหายไป สิบ ล้าน แล้วมีปัญหาบัญชีม้าด้วย ทั้งยังบอกว่าให้มาชี้แจงความผิดปกติ บัญชีบริษัทก็ไม่มา ทั้งยังให้ทนายโทรมา และตั้งคำถามว่าไปให้ข่าวว่าไม่จ่ายต้องการอะไร ต้องการเหยียบ พีเค อีกรอบแบบที่ขู่ไว้หรือ พร้อมยังโพสต์หลักฐานบัญชีเงินต่างๆ และยังตั้งคำถามอีกว่าบัญชีเงิน สอง ล้านเผื่อฉุกเฉินที่เหลือหาบัตรประชาชนคนมาหักณที่จ่ายแล้วโอนเข้าตัวเอง ปีละ ห้า ล้านหรอ คนโดนหักไม่รู้เรื่อง ขณะที่มีเรียมก็ยังตอบคนถามด้วยว่าขนาด พีเค ยังไม่เป็นอะไรก็ไม่น่าจะเหลืออะไรยกให้แล้ว เพราะได้ไปหมดแล้ว วันที่เลิกกัน คุณผู้ชายมีเงินในบัญชี ห้าพัน กว่าบาท เงินค้างบริษัท หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ผู้หญิงถือบัญชีวันนี้หมดแล้ว ต่อมาค่ะทางด้านสามีเนียมเนี่ยก็ยังได้โพสต์อีกด้วยว่า คนที่เห็นก็เอาเรื่องราวไปตีความกันซะใหญ่โต แค่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วอินไปหน่อย เรากำลังเขียนหนังสือสักเรื่องละคันไม้คันมือรอติดตามชมนะคะ เขินจัง ขณะที่เพจดังอย่างเพจอีปาข้างบ้านออกมาเผยว่า ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆ พีเคมีการเซ็นยกบ้าน และเงินเดือนเดือนละแสน ให้กับสาวโยเกิร์ต แล้วก็หย่ากันสัญญาแนบในใบหย่า ครอบครัวพีเคมองว่าไม่เป็นธรรมโดยพีเคตอนนี้ไม่มีงาน แต่โยเกิร์ตมีงานฉ่ำด้านโยเกิร์ตที่ฝ่ายชายเซ็นจะให้อะไรโยเกิร์ตก็ไม่ได้เลย บ้านก็ไม่ได้ตอนหย่าใหม่ๆ โยยังต้องไปอยู่บ้านดาราคนนึงหลายเดือน ตอนนี้หาที่อยู่ได้แล้ว ไปดาวคอนโดอยู่คนเดียว เรื่องจะโดนฟ้องโยรู้มาสักพักแล้วโยก็เตรียมทนายไว้สู้แล้วจะไม่มีการพูดคุยใดๆไปเจอกันที่ศาลเลยเพราะโยก็มั่นใจว่าตอนพีเคเซ็นเอกสารไม่ได้เมาอย่างที่อ้างก็ให้ศาลตัดสินแต่ล่าสุดก็เกิดเป็นประเด็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์มีเรื่องต่างๆนานามากมายค่ะบางก็บอกว่าออกตัวแรงแทนผู้ชายทำตัวเหมือนเป็นภรรยาตามกฎหมายเป็นต้นขณะที่มีเรียมเองก็ยังได้เข้าไปตอบคนที่เข้ามาดราม่าบอกว่าว่าตอนนั้นเขาเป็นผัวเมียกันเนาะจะใช้เงินร่วมกันก็ไม่แปลกนะออกตัวแรงประหนึ่งเป็นเมียเขาซึ่งทางด้านสามีเรียมเนี่ยก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่าเรื่องเงินใช้ร่วมกันไม่ผิดค่ะผู้ชายไม่ได้เงินสักบาทจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองรอดูต่อไปนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินความดีจะคุ้มครองคนที่ดีค่ะส่วนชาวเน็ตอีกคนเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเขาเคยเป็นผัวเมียกันตอนนั้นเขาก็ทำงานหรือใช้เงินร่วมกันต่อให้มีปัญหาเกิดขึ้นจริงให้ผู้ชายออกมาพูดค่ะเธอไม่ควรยุ่งเรื่องนี้เธอแต่งกับเขาแล้วเหรอคะสาวโดยสามีเรียมเนี่ยก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ดังกล่าวอีกว่ารอดูไปค่ะขณะที่ล่าสุดเนี่ยแฮชแท็กโยเกิร์ตพุ่งขึ้นโซเชียลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เกิดเป็นกระแสดราม่าที่หลายคนเนี่ยต่างสนใจกันไม่น้อยกันเลยทีเดียวค่ะ กับกระแสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรียมแฟนสาวของทางด้านหนุ่มพีเคเนี่ยได้ออกมาบอกเอาไว้ว่าต้องเป็นข่าวใหญ่อย่างแน่นอน คาดว่าน่าจะเป็นข่าวนี้นั่นเองค่ะ ทางด้านสามีเรียมเนี่ยได้ออกมาแฉว่าฝ่ายชายเนี่ยเหลือเงินอยู่ ห้าพัน กว่าบาทติดตัวไว้ แล้วก็ในเงินในบัญชีเนี่ยหายกว่า สิบ ล้านกว่าบาทนั่นเองค่ะอ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็ไม่พลาดที่จะโยงไปที่สาวโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของหนุ่มพีเคนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนพอทราบเรื่องนี้ก็วิพากษ์ไปต่างๆนานามากมายค่ะจนกระทั่งมีเพจหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยรู้เรื่องนี้มาสักพักแล้ว แถมเตรียมทนายไว้สู้แล้วเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ทางด้านสามีเรียมเนี่ยก็ยังได้เข้าไปตอบกับคอมเมนต์ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อีกด้วยอางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าเรื่องราวนี้จะไปต่อกันอย่างไร เพราะว่าทางด้านหนุ่มพีเคเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมค่ะ มีแต่ทางด้านแฟนสาวอย่างมีเรียมเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ปกป้องแฟนหนุ่มแทนนั่นเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ